สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพาลุยพากินค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูร้านต้นไม้อีกแล้วนะคะทุกคน มีหลายต้นหลายอย่างมากมายเลยค่ะ ก็ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายเหมือนเดิมนะคะ ร้านต้นไม้ร้านนี้นะคะก็อยู่แถวแถวบ้านหนองปึงนะคะทุกคน จังหวัดเชียงรายเนาะ เนี่ยค่ะเขามีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดูค่ะทุกคน มีแบ็กเมจิกก็มีนะคะ ดูต้นกำลังสูงสูงแล้วค่ะ แล้วก็มีบอนนะคะ แล้วก็มีอโกนิมาค่ะทุกคน มีอโกนิมา นี่ค่ะ ต้นอโกนิมานะคะ เป็นน่าจะเป็น อะไรนะ เขาเรียกว่า กุมารทองเรียกทรัพย์นะคะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ มีบอนสีนะคะ มีบอนสีเยอะแยะเลยนะคะ มีต้นเงินไหลมานะคะทุกคน มีต้นเงินไหลมา แล้วก็มีบอนสี นี่ค่ะ อันนี้คือแก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ ตัวเมียเนาะ ใบเขาก็จะไม่หยักนะคะ ต้นเขาก็จะไม่เป็นพุ่มสูงมากนะคะ นี่ค่ะ ชวนชมก็มีค่ะทุกคน ชวนชมก็มีนะคะ แบ็กเมจิกนะคะ กระถางนี้ อยู่ที่ 350 บาทค่ะทุกคน ขายไปแล้วค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นริบบิ้นชาลีหรือเปล่าคะทุกคน ใครรู้จักบ้างคะ นะคะ มีอันนี้ฮกหลงนะคะทุกคน
เล็กๆก็มีนะ
ฮกหลงค่ะกระถางเล็กๆค่ะ
ว่าง
มี2ใบค่ะทุกคน แล้วก็มีบอนนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าบอนอะไรนะคะ
เดี๋ยวพี่เอามาให้ขาย
แล้วก็มีนี่ค่ะทุกคน บอนสีทองค่ะ หรือว่าซันโตโซมานะคะ สวยไหมคะทุกคน อันนี้ก็เป็นคล้ายๆต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะทุกคน เขาจะมีดอกด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะ เขาจะมีดอกด้วย สวยมากๆนะคะ เวลาเขาออกดอกจะสวยมากเลยค่ะ ร้านต้นไม้ร้านนี้นะคะ อยู่แถวแถวบ้านหนองปึงค่ะทุกคน ก็ใครสนใจอยากได้ไปอยากดูนะคะ ก็แวะไปดูค่ะ นี่คือต้นกุมารทองเรียกทรัพย์นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็ เป็นต้นถุงเงินค่ะ ถุงเงินถุงทองนะคะ ที่เราเคยทำคลิปให้ดูนะคะ
ตาย
สวยไหมคะทุกคน
ถ้าเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่นะเขาจะมีราคาแบบมีสกุลมากเลยอ่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมาดูที่ร้านนะคะอยากให้ทุกคนไปดูที่ร้านเนาะ
แต่ช่วงนี้คือกระถางมันขาดไง
ใครที่สนใจอยากได้ต้นไม้สวยๆ
เนาะ
ไม้ประดับสวยๆนะคะ ไม้มงคลก็แวะไปดูได้นะคะ
ตัวนี้ก็มีดอกนะ ดอกสี
ที่บ้านแถวๆบ้านหนองปึงค่ะทุกคน
ขาว เป็นช่อเหมือน
ราคาก็ไม่แพงนะคะ
ไม้อ่ะ
ราคาไม่แพงเนาะ
ดอกเขานะ
หลักสิบหลักร้อยค่ะ
แต่ก็ยังไม่ออกดอก
สามารถ
ยังไม่โตเต็มที่
จับต้องได้นะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็สำหรับ
อะไรนะคะ
ราคาเท่าไหร่
คลิปนี้ karnda ก็
ตัวนี้เหรอ
จะขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะทุกคน
ตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งราคา
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะคะ
ตัวนี้อยากจะเลี้ยงให้แบบเห็นดอกเขาก่อนอะไรเงี้ย
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ